มันคงจะไม่ได้เรียนเมืองนอกเหมือนท่านอยู่บ้านหลังใหญ่ราวกับวังเหมือนท่านแล้วสิขอรับ นี่แค่เกิดมาก็ต่างกันแล้ว
เรา เข้ม บุหงา ฉันเอายามาให้ เป็นยาฝรั่ง มีทั้งยาทายากิน ถ้าได้ใช้แล้วแผลจะหายไวขึ้น
ขอบใจท่านมาก แต่วันหลัง ก็อย่าลำบากมาถึงที่นี่เลยขอรับ บ้านเรามันสมซ้อ ไม่คู่ควรกับท่านเราคงต้อนรับได้ไม่สมฐานะ
อย่าเรียกฉันว่าท่านเลยฉันไม่ได้มียศศักดิ์อะไรอายุก็รุ่นราวคราวลูก เรียกฉันว่าเทพเฉยๆก็ได้ และที่สำคัญน่ะ ฉันไม่เคยคิดเรื่องคู่ควร พวกเราทุกคนเท่ากัน
ท่านนี่คิดแปลกถ้าเท่ากันจริง บุหงามันคงจะไม่ได้เรียนเมืองนอกเหมือนท่านอยู่บ้านหลังใหญ่ ราวกับวังเหมือนท่านแล้วสิขอรับ นี่แค่เกิดมาก็ต่างกันแล้ว
เราแตกต่างกันก็จริง แต่เราก็เท่าเทียมกัน
ฉันมันความรู้น้อยไม่เข้าใจที่ท่านพูดหรอก ท่านกลับไปเถอะถ้าคุณหลวงกับคุณหญิงรู้ไม่ชอบใจแน่ๆ
ครู ครู ครูแย่แล้ว
สตรีมแล้วที่ MONOMAX เท่านั้น